สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า กับ MG ZS EV รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะโดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ MG ZS EV สี่ คูณ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาในสไตล์ SUV Premium แบบล้ำยุคไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคมกระจังหน้าแบบปิดทึบที่สะท้อนถึงความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆเติมความสปอร์ตด้วยเส้นสายที่เฉียบคมรอบคัน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่เสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติได้กว้างขวางทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น สำหรับภายในห้องโดยสารของ MG ZS EV สี่ คูณ สี่ ก็เรียกได้ว่ายกระดับความหรูหราไปอีกขั้น เบาะหนังคุณภาพสูงแบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบ ต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-Shape พร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ครบทุกตำแหน่งทั้งด้านหน้าและหลัง เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะของ MG ZS EV สี่ คูณ สี่ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ Dual Motor ให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ All Wheel Drive ทำให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนและมีอัตราเร่งที่น่าทึ่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาไม่ถึง หก วินาทีมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาที และยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ขณะเบรก เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานสำหรับระบบความปลอดภัย MG ZS EV สี่ คูณ สี่ ใส่มาให้แบบจัดเต็มทั้งระบบ MG Pilot เวอร์ชันล่าสุดที่มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยกลับ Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดบอด Blind Spot Monitoring ระบบเตือนการจราจรด้านหลัง Rear Cross Traffic Alert กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล สิ่งที่เป็นจุดขายที่น่าสนใจของรุ่นนี้คือการเป็น SUV ไฟฟ้าขนาดกลางที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อในราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน มีดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะสูงวิ่งไกลใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังมีบริการหลังการขายจากเครือข่าย MG ที่ครอบคลุมทั่วประเทศอีกด้วยด้านราคาคาดว่า MG ZS EV สี่ คูณ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า จะเปิดตัวในไทยที่ราวๆ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ให้ทั้งพลังแรงความปลอดภัยและความสะดวกสบายครบครันสรุปแล้ว MG ZS EV สี่ คูณ สี่ ปี สอง 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหา SUV พลังงานสะอาดที่พร้อมลุยในทุกเส้นทาง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันหรือมลภาวะ ทั้งยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยสูงสุด ที่สำคัญคือราคาจับต้องได้และเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยในยุคปัจจุบัน หากเพื่อนๆสนใจหรืออยากทดลองขับอย่าลืมแวะโชว์รูม MG ใกล้บ้านแล้วกลับมาพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆได้ในตอนต่อไปที่ช่อง Channel Name Thailand อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ